ถ้าพูดถึงวงหมอลำอันดับต้นๆ ของประเทศไทย ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าใครๆ ก็รู้จักวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยหนุ่มโจหรือบอสโจก็ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยมีข้อความระบุว่า ผมว่ามันไม่แฟร์และไม่ถูกต้องที่นำรูปอุ๋งอิ๋งไปเป็นพรีเซนเตอร์ นำรูปไปใช้เพื่อเชิงธุรกิจ โดยไม่ขออนุญาตจากต้นสังกัด งานนี้ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับนะครับ เข้ามาคอมเมนต์สนั่นหวั่นไหวกันเลยทีเดียว บางคนก็บอกว่าอันนี้จริงครับ เห็นมาหลายเพจแล้ว เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน ลืมคิดถึงความเสียหายของคนอื่น แย่จัง เห็นหลายกลุ่มหลายเพจ และในติ๊กต็อกก็เยอะค่ะ แบบนี้ฟ้องเรียกค่าเสียหายได้ เนื่องจากยังไม่ได้รับการอนุญาตจากเจ้าตัว จัดเลยบอส ให้ทนายเอจัดการให้หนักๆ เลยค่ะ ไม่เห็นด้วยเหมือนกันค่ะบอส น้องเป็นศิลปิน มีสังกัด ไม่ใช่ใครจะเอารูปไปทำยังไงก็ได้ เห็นมีเยอะมากในเฟซปลอมก็เยอะ แบบนี้บอสต้องจัดการเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง มันก็หากินง่ายโพด นี่ล่ะคือการทำนาบนหลังคน บางเทื่อเจ้าก็ใจดีเกินไปจ้ะบอส พวกนี้คิดบ่ดี เลยหากินบนความใจดีของเจ้าค่ะ บอสเจ้าต้องเชือดไก่ให้ลิงดูแล้วล่ะจ้ะบอส เพื่อปกป้องสิทธิ์ของน้องจ้า ดำเนินคดีได้เลย มีอีกครับบอส แบบนี้ไม่ยุติธรรม เรียกได้ว่าแต่ละคอมเมนต์เดือดกันจริงๆ สำหรับแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ไม่แฟร์ครับ กำลังดัง เอาเป็นพรีเซนเตอร์ ต้องมีค่าขนม หรือต้องขออนุญาตจากทางค่ายก่อน ถูกต้องครับ เป็นกำลังใจให้ครับ บอสโจใจดีเกินไป จนบางครั้งไม่มีใครเกรงใจ จนมีคนเอาน้องไปหาผลประโยชน์ เพื่อเห็นว่าน้องกำลังดัง เลยฉวยโอกาส จ้างไปถ่ายแบบก็ไม่ใช่ แต่เอารูปน้องที่น้องถ่ายมา บอสโจต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว บอสต้องรักษาสิทธิ์ของลูกสาว เรียกได้ว่าแต่ละคอมเมนต์ก็ค่อนข้างที่จะไม่พอใจ แล้วยิ่งเป็นแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ด้วย ยิ่งไม่พอใจไปใหญ่ ต่อมาคอมเมนต์นี้บอกว่า ผมเห็นแล้วก็รับบ่ได้ เอาน้องไปหากิน โดยบ่ได้รับการอนุญาต ขึ้นกับบอสสิจัดการจั่งใดครับ ซึ่งแต่ละคอมเมนต์ก็เป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าบอสโจใจดีเกินไป อย่างเช่นคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าบอสโจใจดีเกิน คนที่หากินทางอ้อมมันเลยได้ใจ บอสต้องจัดการให้ทนายเอาสัก 10 เคส ให้เป็นตัวอย่าง มันถึงไม่กล้า ตอนนี้มีเยอะมาก